ม่อนหันหน้ามาลูก ม่อนหันหน้ามา น้องไดมอนด์มาเที่ยว น้องไดมอนด์มาขี่ชิงช้าสวรรค์ สูงจังเลยอู้ยสูงจังเลย สูงไหมสูงไหม โอ้โห สูงจังเลย โอ้โห สูงไหม สูงไหมสูงไหมโอ้ยน้องไดมอนด์ขี่ชิงช้าสวรรค์สูงจังเลยเนี่ย
ซื้อบัตรไว้นะจ๊ะซื้อบัตรไว้น้องเอ๋ยเป่าบ่อยๆ น้องเอ๋ยเป่าบ่อยๆ ไว้หน่อยไว้หน่อยพี่นะ รถไฟมี5 ลำไว้หน่อย การจิ๋วหลูไวๆนะครับ เรียกเก็บบัตรด้วยนะครับเรียกเก็บบัตรน้องด้วย เพื่อนทีเดียวพี่เป้